วันนี้ผมจะปาทุกๆคนมาผ่อร้านเฮงเจริญ ก่อนที่ทางร้านเปิ้นจะมีเวลาดูแลร้าน บอกว่าใผพร้อมที่จะดูแลต่อ ของทั้งหมดในร้านได้ไปหมดเลยนะครับ ราคาย่อมเยา บ่ว่าจะเป็นชุดโต๊ะ เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ ของเครื่องครัว บาร์ หอไห ตะไลปาก ตู้ยงตู้เย็น ครบหมดนะครับ ในราคา 350,000 เต้าอั้นนะ เอกาเจ้าเพิ่มไปตวยนะ ใผสนใจ๋จะมาปรับปรุงไปในแนวของตั๋วเองก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ แต่ร้านออกแบบสไตล์ฮ่องกงเรียบร้อยไว้แล้ว ลองแวะเข้ามาสอบถามดูได้นะครับ แค่เปลี่ยนจื้อเจ้าของร้านก็สามารถทำงานต่อได้ ราคาถ้าจะต่อรองก็ต้องมาอู้กับเจ้าของเหียก่อนเนาะ แต่ถ้าอู้กับผมก็ต้องสองเหยียกนะครับ เป๋นว่าใผสนใจ๋ก็มาเหียก่อนเนาะ